สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพื้นที่พลังใจ ที่เราจะพูดกันถึงเรื่องเล็กๆ ในความคิด แต่ส่งผลใหญ่หลวงกับชีวิตของคุณ คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมคนบางคนถึงล้มแล้วลุกได้ ล้มอีกก็ลุกอีก ในขณะที่อีกหลายคนแค่สะดุดนิดเดียวก็ถอดใจ สิ่งที่ต่างไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุน ไม่ใช่ความเก่ง แต่คือความคิดที่เขาใช้ในแต่ละวันต่างหากครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่มีพลังที่สุดในชีวิตคนเรา แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน เพราะถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้ คุณจะเปลี่ยนการกระทำ คุณจะเปลี่ยนเส้นทาง และสุดท้าย คุณจะเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณกำลังเหนื่อย กำลังสับสน หรือรู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่ไปไหนสักที คลิปนี้อาจเป็นคำตอบแรกของคุณครับ คุณอาจเคยได้ยินคำนี้บ่อย คิดยังไงก็ได้อย่างนั้น ความคิดคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ หรือแม้แต่ความคิดสร้างชีวิต ฟังดูเป็นคำสวยหรูใช่ไหมครับ แต่ผมอยากบอกว่านี่ไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจ แต่มันคือความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน เพราะความจริงคือชีวิตของคุณทุกวันนี้คือผลลัพธ์ของความคิด ที่คุณเลือกใช้ทุกวัน คุณคิดว่าตัวเองไม่เก่ง คุณก็จะไม่กล้าลอง คุณคิดว่าคุณสู้เขาไม่ได้ คุณก็จะถอยก่อนเริ่ม คุณคิดว่าคุณไม่คู่ควร คุณก็จะไม่กล้าไขว่คว้าอะไรเลย ในขณะที่บางคน คิดว่าทุกอย่างคือบทเรียน คิดว่าทุกอุปสรรคคือของขวัญในอนาคต คิดว่าตัวเองอาจเริ่มจากศูนย์ แต่จะไม่จบที่ศูนย์ แค่ความคิดต่างกัน ผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ คุณอาจเปลี่ยนโลกไม่ได้ในวันเดียว แต่คุณเปลี่ยนโลกในหัวคุณได้ทันที วันนี้ ลองเปลี่ยนจากคำว่า ฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังไม่รู้วิธี แต่ฉันจะเรียนรู้ เปลี่ยนจากคำว่า โชคร้ายอีกแล้ว เป็นบททดสอบนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เปลี่ยนจากฉันมันไม่สำคัญ เป็นทุกคนมีคุณค่า รวมถึงฉันด้วย เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณจะเริ่มเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นปัญหา คุณจะเริ่มกล้าทำในสิ่งที่เคยกลัว คุณจะเริ่มเลือกชีวิต แทนที่จะปล่อยให้มันพัดพาไป ความคิดที่ดีจะพาคุณไปหาสิ่งดีๆ ความคิดที่แย่จะฉุดคุณลงมาอยู่กับความกลัว ความลังเล ความเสียใจ ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับคนที่ล้มแล้วล้มอีก ไม่ได้อยู่ที่โชค ไม่ได้อยู่ที่ต้นทุน แต่อยู่ที่ความคิดที่เขามีในวันที่ทุกอย่างมันแย่ คนบางคนล้มเหลวสิบครั้ง แต่ยังเชื่อว่าครั้งที่ สิบเอ็ด อาจเป็นของฉัน แล้วก็เดินต่อ ในขณะที่อีกคนล้มแค่ครั้งเดียว แต่บอกกับตัวเองว่าพอแค่นี้แหละ ฉันคงไม่เหมาะกับมัน แล้ววันนี้คุณคิดแบบไหน คิดแบบคนที่พร้อมสู้ หรือคนที่ยอมแพ้ไปก่อน คิดแบบเหยื่อ หรือคิดแบบผู้เลือกชีวิตตัวเอง คิดแบบคนที่ใช้ชีวิตตามปัญหา หรือคนที่เดินตามความฝัน คุณไม่ต้องมีชีวิต perfect คุณไม่ต้องรู้คำตอบทุกอย่าง แต่คุณต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนเลยครับ ความคิดคือจุดตั้งต้นของทุกการกระทำ ชีวิตที่เปลี่ยนได้ เริ่มจากวิธีคิดที่เปลี่ยนไป จงเปลี่ยนคำพูดในใจคุณให้เป็นพลังไม่ใช่พิษ เมื่อคุณคิดใหม่ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย และนี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ในวันนี้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนในชั่วข้ามคืน แต่คุณสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนได้ตั้งแต่คืนนี้เลย เริ่มจากเปลี่ยนความคิดทีละนิด เปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง เปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรค เพราะคนที่เปลี่ยนความคิดได้ สุดท้ายเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตได้หมด ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้ คุณนอนหลับพร้อมความคิดใหม่ที่จะพาคุณไปไกลกว่าเดิม สวัสดีครับ